ครับ มาแปลงหญ้าหวานก็ อดไม่ได้ที่จะแวะดู อ่าหญ้าเนเปีย ท้ายเขื่อนนะครับ เนเปียท้ายเขื่อนเนี่ยเขากำลังงามนะฮะซึ่ง หลังจากเมื่อวานก็ถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เขา แค่ สิบกว่าวันเองนะครับสิบกว่าวัน งามมากครับ นี่ผมจะให้ดู นะฮะ สวยทั้งนั้นเลย นะฮะ ให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยการแตกกองเขา เขาจะแยก หนึ่งต้นนะครับก็จะแยกแยกแยกออกเหมือนหวีกล้วยครับ คือตอนนี้ก็แยก ราบไปก่อน เดี๋ยวเข้า เข้า สามสิบวัน หรือสี่สิบวันก็จะตั้งตรงขึ้นไปนะครับ ความอวบเห็นไหม นี่ขนาด สิบสี่สิบห้าวันนะครับ เกือบเท่านิ้วโป้งมือแล้วนะครับ สวยงามนะครับ หลังจากเมื่อวานก็ มาถ่ายให้ให้เพื่อนๆดูก็ วันนี้ ผ่านมาก็แวะ อดที่ชื่นชมไม่ได้นะครับ เขาสวยงามมากเลยนะครับเขาเขางามมาก ไม่รู้จะ สรรหาคำพูดยังไงนะฮะ กอหนึ่งกอหนึ่งก็ อันนี้ตอนที่สองก็ จากที่ ตอนแรกก็ ห้าหกต้นนะฮะ งวดต่อไปนี่น่าจะเป็นสามสิบสี่สิบต้นแล้วครับเนี่ย งามมากนะครับ เดี๋ยวจะ ขยายเพิ่มอีกนะครับ ขยายเพิ่มอีกสักหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่าลูกค้าสนใจมากเลย แล้วก็เอาไปลงที่โคกหนองนาสัก โคกหนองนาผม อ่าทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับ ก็แบ่งเป็นอ่าป่า ป่าไม้ป่าอะไรต่างๆ ที่อยู่ของสัตว์เล็กๆไปสองไร่นะครับ เป็นอ่าพื้นที่น้ำอีกประมาณสัก สักไร่หนึ่งนี่ฮะเป็นสามไร่แล้ว เหลืออยู่สี่ไร่ก็ พื้นที่น้ำสัก สักสองไร่นะครับก็เป็น อ่าเป็นสี่ไร่เหลืออยู่สามไร่ก็จะปลูกนะครับ คละเคล้ากันไปนะครับ ปลูกหญ้าปลูกผักปลูก ปลูกข้าวสัก ไร่หนึ่งนะครับ เหลือสองไร่ก็ปลูกหญ้า ไปนะครับ เลี้ยง อยากจะเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไป นะครับตามธรรมชาติใครรู้ไม่รู้จะจะทำได้ไหมนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่เล่นสนุกสนาน ปลูกหญ้าไปนะครับ ครับอย่างไรก็อย่าลืม ติดตามที่ช่องบ้านสวน ลุงอิดนะครับ ก็อย่าลืมกริ๊งกรางเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ